ช่วงเปิดประเด็นกับสำนักข่าวอิศรา
สวัสดีครับคุณปกรณ์ครับ
สวัสดีครับคุณสันติสุขครับ
วันนี้มีเรื่องอะไรเชิญเลยครับ
ครับผมก็เดี๋ยวผมผมพอดีเมื่อกี้ก็ฟังอยู่ก็เลยจะขอเสริมนิดนึงเรื่องเรื่องธรรมกายนะครับตอนนี้ก็กำลังมีการตึงตึงกำลังกันอยู่นะครับก็มีทีมข่าวของเราอยู่อยู่ที่นั่นก็มีรายงานจากหน่วยงานด้านความมั่นคงเนี่ยเขาเขาประเมินมวลชนภายในวัดเนี่ยว่ามีราวๆ
ครับ ครับ
หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น คนนะครับผมก็ต้องต้องรอดูปฏิบัติการกันต่อไปนะครับตอนนี้ครับ
ครับ
ครับส่วนส่วนในภาคใต้เนี่ยก็มีเรื่องร้อนแรงเหมือนกันนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับสถานการณ์ก่อนนะครับก็คือว่าช่วงช่วงนี้ฮะตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันวันศุกร์เนี่ยนะครับมี
อ่า
ผู้แทน โอ ไอ ซี ซึ่งก็คือองค์การความร่วมมืออิสลามเนี่ยนะครับเขาลงไป ติดตามสถานการณ์การแก้ไขปัญหาเนี่ยอยู่ในพื้นที่นะครับอ องค์การความร่วมมืออิสลามหรือ โอ ไอ ซี เนี่ยก็จะเป็นองค์กร ระหว่างประเทศนะฮะของมุสลิมเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในในโลกในโลกในโลกอิสลามนะครับผมมีมีสมาชิกเนี่ยห้าสิบกว่าประเทศและเขาก็ให้ความสนใจปัญหาภาคใต้นะครับเพราะว่าปัญหาภาคใต้เนี่ยพื้นพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างของของเราเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ มีมีประชากรส่วนใหญ่เป็นเป็นมุสลิมนะครับแล้วก็มีปัญหาความขัดแย้งรุนแรงเนี่ยมา กว่าสิบสามปีนะครับผมเขาก็มีการส่งคณะทูตที่ ที่เป็นตัวแทนจากชาติชาติสมาชิกเนี่ย สี่ห้า ประเทศเนี่ยลงมาในพื้นที่นะครับทีนี้พอลงมาเนี่ยก็ เริ่มมีการก่อเหตุรุนแรงก็มีการประเมินว่ามีการก่อเหตุเพื่อโชว์ โอ ไอ ซี หรือเปล่าอะไรนะครับผม
ครับ
ก็เมื่อคืนนี้ก็มีการเผาโรงงานนะครับที่อำเภอพนังสตาจังหวัดยะลานะครับแล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะฮะเป็น โรงงานเกี่ยวกับการก่อสร้างแล้วก็โรงงานแปรรูปไม้ยางยางพารานะครับผมก็ มีการเผาไปก็เสียหายกันพอพอสมควรตอนนี้เขาเขาก็กำลังไล่ หลักฐานจากกล้องวงจรปิดอยู่นะครับเพื่อเพื่อติดตามจับกุมแล้วก็เมื่อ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 สักครู่นี้เองก็มีเสียงดังคล้ายระเบิดอีกนะครับที่อำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลานะฮะช่วงนี้สถานการณ์ก็ค่อนข้างจะร้อนแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็ทางทางทางภาครัฐก็พยายามจะลดกระแส ตรงนี้นะฮะเมื่อวานเนี้ยทางคณะทูตจาก โอ ไอ ซี เนี่ยก็ได้ลงพื้นที่นะฮะก็มีการ พยายามที่จะ ไม่ให้สื่อเนี่ยเข้าไปทำข่าวมากนะครับผมเพราะว่า ไม่อยากจะให้ข่าวเนี่ยแพร่แพร่กระจายไปเยอะนะครับผมเพราะว่ามันคล้ายๆกับจะเป็นตัวเร่งสถานการณ์หรือเปล่านะครับก็ มีการพยายามจะบอกว่า คณะทูตที่มาเนี่ยเป็นการมาแบบส่วนตัวนะฮะแล้วก็จะมีการแถลงหลังจากกลับไปแล้วนะฮะคือกลับกลับจากพื้นที่ไปแล้วนะในช่วงบ่ายวันศุกร์นะครับผมนะ
ครับ
อันอันนี้ก็เป็นก็เป็นสถานการณ์ร้อนแรงล่าสุดนะฮะนี่เรื่องที่เราจะมาเล่าเล่าให้ฟังวันนี้นะครับที่ที่จะเปิดประเด็นกันเนี่ยก็คือ เป็นเรื่องที่เป็นข่าวใหญ่มาประมาณ สองสัปดาห์แล้วนะครับผมคือเรื่องที่ ตำรวจปราบปรามยายาเสพติดและปปสเนี่ยเข้าไปทลายเครือข่ายนะฮะค้ายาขนาดใหญ่นะฮะที่ที่ว่าว่ากันว่าอาจจะใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลยนะครับที่เป็น เครือข่ายที่ชื่อว่านายไซซะนะแก้วพิมพานะครับเป็นเป็นไฮโซสัญชาติลาวเนี่ยนะครับทีนี้มันมีประเด็นที่โยงถึงถึงภาคใต้ในหลายมิติครับก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยการการจับ
ครับ
เครือข่ายนายไซซะนะเนี่ยนะฮะเขาก็เก็บรวบรวมหลักฐานมาหลายปีนะครับเพราะว่า คือเครือข่ายเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะทำงานค่อนข้างค่อนข้างจะรัดกุมแล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีมีการสั่งยาผ่านโซเชียลมีเดียอะไรแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างจะจับยากแต่ก็มีการรวบรวมหลักฐานเนี่ย นะฮะ มาประมาณ สี่ห้า ปีนะครับโดยหลักฐานสำคัญเนี่ยมันมาจากการ จับกุมคดีใหญ่ สี่คดีนะฮะระหว่างปีห้าแปดกับห้าเก้าเนี่ยคดีค้าค้ายาเสพติดนะฮะยึดยึดของกลางได้หลายหลายล้านเม็ดมากนะครับผม ทีนี้สี่สี่คดีสำคัญเนี่ยก็คือจับในช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับ มีอยู่ สองคดีฮะที่มันไปขยายผลและไปพบว่ามีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็คือ อ่าคดีที่สามกับสี่นะครับจับที่จังหวัดชุมพรแล้วก็ขยายผลมาที่หาดใหญ่คือทั้งทั้งทั้งสี่คดีเนี่ย ทางตำรวจปราบปรามยายาเสพติดเนี่ยกลับไปย้อนดูนะฮะแล้วก็มาสร้างเป็นเครือข่ายคนที่ถูกจับกลุ่มนะว่าใครเกี่ยวเกี่ยวข้องกับใครบ้างเชื่อมโยงกับใครบ้างแล้วก็ใช้ข้อมูลข้อมูลทางการข่าวเนี่ยไปสร้างแผนแผนภาพออกมานะครับ
ครับ
ว่ามีมีการเชื่อมโยงกันยังไงจนจนสุดท้ายเนี่ยก็ไปจับ นายไซซะนะเนี่ยได้นะฮะแต่ว่ามันมี คดีที่สามกับกับที่สี่เนี่ยที่ที่ที่ผมเล่าเนี่ยนะครับก็คือจับที่ชุมพรแล้วก็ขยายผลไปที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ย ปรากฏว่ามีการไปจับ คนหนึ่งฮะชื่อนายนิอุสมันปะจูก็คือเขาเขาจับผู้ต้องหาเนี่ยเจ็ดเจ็ดแปดคนแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยคือคนนี้นะนายนิอุสมันปะจูเนี่ยครับเขาเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดเนี่ย ก็คือรับยาเนี่ยจากหาดใหญ่แล้วก็จะไปกระจายต่อในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะและบางส่วนก็จะส่งข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านคือมาเลเซียนะฮะ นายนายนิอุสมันเนี่ยเขาเป็นคือตามตามประวัติและความเชื่อมโยงในการติดต่อสื่อสารเนี่ยพบว่าเป็นเครือข่ายค้ายาของ อ่าคุณไดดาจาโกนะไดดาจาโกนี่เป็นผู้หญิงนะฮะ ก็คือเป็นเครือข่ายในภาคใต้ตอนล่างนะครับไลดาเนี่ยถ้าเราไปดู เอกสาร ลับของปปสเนี่ยนะครับจะพบว่า เป็นผู้ต้องหาคดีสำคัญที่ถูกออกหมายจับของของปปสเนี่ยอยู่ในในลำดับที่ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นผู้ผู้ผู้ต้องหาสำคัญที่เกี่ยวกับการค้ายาเนี่ยนะครับ ไลดาเนี่ยเขาเป็นลูกสาวของ นายมะลอนิงจาโกนะหรือเรียกว่ากำนันมะลอนิงก็ได้นะครับ
ครับ
กำนันคนนี้เป็นกำนันตำบลตะลุบกอำเภอเมืองปัตตานีนะฮะคนนี้เนี่ยเขาถูกจับเมื่อปีห้าห้านะฮะตอนนั้นเนี่ยปปสไปบุกจับยึดเงินยึด ทรัพย์สินแล้วก็ยึดของกลางเป็นยาเสพติดในจำนวนมากนะครับตอนนั้นเนี่ยเลขาธิการปปสเนี่ยคือท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วนะครับก็เข้าไปจับเป็นผู้ผู้ต้องหารายใหญ่มากนะครับเขาเขามีฐานในการค้ายาเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่นราธิวาสอยู่ที่อำเภอสุไหงโกลก
ครับ
นะครับ กลุ่มเนี่ยนะฮะก็คือ เขา เคย ค้า กัญชามาก่อนนะฮะคือส่งส่งส่งกัญชาเนี่ยข้ามแดน
อืม
ต่อมาเนี่ยก็มาเปลี่ยนเป็นยาบ้านะครับทีนี้พอกำนันมะนาวนิงถูกถูกจับเนี่ยลูกสาวก็เข้ามาดูแลแทนนะฮะ
ฮะ
ลูกสาวเนี่ยไม่เนี่ยไม่ได้ถูกจับก็มาดูแลแทนแล้ว ไลดาเนี่ย ที่เป็นลูกสาวเนี่ยก็ไปแต่งงานกับนายไซซูเดงมะนะนายคนนี้เนี่ย ก็เลยมีฐานะเป็นลูกเขยของกำนันมะลอนิงแล้วก็ ทางปปสเนี่ยเขาก็ไปพบความเชื่อมโยงนะฮะว่าเกี่ยวข้องกับเครือข่ายค้ายาเหมือนกันนะซึ่งเชื่อมโยงกับไซสนะด้วย นะนายไซไซไซซูเดงมะเนี่ยเขาก็ เข้ามารับงานแทนหลังจากที่พ่อตาก็คือกำนันมะลอนิงเนี่ยถูกจับกุมนะครับแล้วก็ พยายามที่จะ ไปรับยามานะฮะจากเดิมเนี่ยที่รับยาจากทางภาคเหนือนะฮะจากชายแดนทางภาคเหนือเนี่ยส่งมาทางทางใต้และส่งต่อไปไปมาเลเนี่ยก็เปลี่ยนไปรับจากทางลาวเพราะว่ามีเครือข่าย ของไซสนะอยู่นะครับ ทีนี้พอหลังจากจับ ไซสนะไม่นานเนี่ยช่วงต้นต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคือวันที่หกกุมภาพันธ์เนี่ยทางการทางการมาเลเซียซึ่งประสานงานกับ ตำรวจปราบปรามยาเสพติดของของไทยอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ได้ไปจับกุมนายนาย นายไซนูเดงมะเนี่ย ได้ที่กัวลาลัมเปอร์ครับ
ครับ
นะฮะนายนายไซซูเดงมะตอนนี้ก็คือไปอยู่มาเลเซียเข้าใจว่าเป็นบุคคลสองสัญชาตินะฮะเพราะว่าตอนที่จับเนี่ยมีบัตรประชาชนใช้ชื่อว่ากามาลุดดินบิงบินอาวังนะซึ่งจริงๆแล้วพอตรวจสอบไปมาเนี่ยก็พบว่าเป็นคนเดียวกับนายไซซูเดงมะนี่แหละนะฮะซึ่งซึ่งก็เป็นลูกเขยของของกำนันมะลอนิงนะฮะ ทีนี้ นายไซไซซูเดงเนี่ยพอตรวจสอบประวัติเนี่ยก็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 พบว่ามีความเชื่อมโยงกับไซสนะอย่างที่บอกไปแล้วนะทีนี้เครือข่ายค้ายาที่รับจากจากลาวเนี่ย พอเราไปดูเนี่ยก็เขาจะพบความเชื่อมโยงครับว่า มีเครือข่ายจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่หลบหนีไปนะไปอยู่ไปอยู่ที่ลาวเป็นตัวใหญ่เลยก็คือนายอุสมานสแลแมงนะ
ครับ
อุสมานสแลแมงเนี่ยมีชื่อมานานแล้วนะฮะว่าเกี่ยวข้องกับการค้ายาเป็นเป็นบุคคลสำคัญมากนะครับ ถ้าเผื่อยังจำกันได้ย้อนไปตอนที่คณะรักษาความสงบแห่งชาตินะฮะเข้ามา ยึดอำนาจใหม่ๆเนี่ยเข้ามาควบคุมการการปกครองใหม่ๆตอนปีห้าเจ็ดเนี่ยมีการเรียกตัวบุคคลที่เป็นผู้ผู้มีอิทธิพลเข้าไปรายงานตัวจำนวนมากหนึ่งในนั้นเนี่ยคืออุสมานสแลแมงนะครับ
อ๋อ
แต่ครับ
ฮะฮะ
แต่ว่าอุสมานเนี่ยไม่ได้มานะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเรียกเรียกผู้มี อิทธิพลเนี่ยจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ประมาณสามสี่คนที่ที่ไปคนอื่นไปนะครับแต่ว่าอุสมานเนี่ยไม่ได้ไปก็มีรายงานว่าเขาหลบหนี
ครับ
ตอนเนี้ยข้อมูลค่อนข้างชัดเจนว่าหลบหนีไปอยู่ที่ลาวนะครับแล้วก็ มีการทำกิจการค้าค้ายาเสพติดเนี่ยเชื่อมโยงกับกับกับไซซนะแล้วก็ส่งยาให้กลุ่มนายไซสุเดงมะนี่แหละครับ แล้วก็ข่าวล่าสุดจากทางปปสเนี่ยก็พบว่า นายอุสมานเนี่ยตอนนี้ไปทำเฟซออฟนะครับไปผ่าตัดเปลี่ยนหน้าด้วยนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยนะครับมีการมีการวางวางเครือข่ายในการขนยาข้ามแดนมาแล้วก็ส่งไปใต้แล้วก็ส่งไปมาเลพอพอข้ามไปมาเลเนี่ยก็จะส่งต่อไปประเทศที่สี่ที่ห้าต่อไปก็คือทางออสเตรเลียทางยุโรปนะฮะเป็นเครือข่ายที่ใหญ่มากนะครับทีนี้ปปสเนี่ยเขายังไม่หยุดอยู่อยู่แค่นี้ก็ไปย้อนดู
อืม ครับ
ก็ประสานกับทางมาเลเซียก็พบว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็มีการจับเครือข่ายเหล่านี้มาตลอดเป็นการจับทางฝั่งมาเลนะฮะก็ไปพบอยู่เคสหนึ่งครับก็คือปีห้าเจ็ดเนี่ยจับนายมามะรุสลันดรอแมนะครับคนนี้เนี่ยก็ถูกถูกจับคล้ายๆกับนายไซซูเดงเนี่ยนะฮะก็คือเป็นการเป็นการประสานงานกันแต่ว่าข้อมูลเหมือนเหมือนกับทิ้งขาดไปตอนนี้ก็กลับเข้าไปตรวจสอบก็พบว่าจริงๆแล้วเครือข่ายของนายมามารุสลันเนี่ยซึ่งเชื่อมโยงกับ นายอุสมานกับนายไซซูเดงด้วยเนี่ยนะฮะ ยังคงปฏิบัติการค้ายาอยู่นะฮะ
ครับ
ก็เลยมีการมาวางแผนจับภรรยากับคนขับรถ ของนายมามารุสลันนะครับเพิ่งจับได้เมื่อไม่กี่วันนี้เองนะฮะที่ จังหวัดสงขลานะครับตอนที่จับเนี่ย จับได้ในในขณะที่ขับรถอยู่นะครับยึดเงินนะจากในรถแล้วก็ขยายผลไปยึดในคอนโดในบ้านเนี่ยนะฮะ มีเงินสดอยู่เนี่ยถึงห้าสิบเจ็ดล้านนะครับ นะเป็นเงินสดเป็นเงินบาทไทยเนี่ยกับกับเงินริงกิตมาเลเซียซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ตกใจมากนะครับเหมือนกับว่าเขาเริ่มรู้ตัวว่า
อืม
มีการตรวจสอบแล้วอาจจะมีการจับกุมแล้วนะฮะก็เลยรีบไปถอนเงินมาเพราะว่าเงินที่ที่เอามาเนี่ยมาดูเนี่ย หลักฐานที่เป็นเงินสดเนี่ยปรากฏว่าเป็นเงินที่เพิ่งถอนมาจากธนาคาร นะฮะ มีสายลับที่ยังใหม่เอี่ยมเลยนะฮะตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบเส้นทางเงินต่อจากทางจากทางธนาคารที่ไปเบิกว่ามีบัญชีไหนบ้างก็ตามยึดต่อนะครับ พอมามีงานจับ เยอะๆอย่างนี้นะครับก็คือมีทั้งเงินนะครับ เงินสดเนี่ยจำนวนมากนะฮะแล้วก็มีเครือข่ายค้ายา ที่เป็นคนจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่อนข้างชัดเจนเนี่ย ก็มีการตั้งข้อสังเกตไว้ เงินจากการค้ายาเนี่ยมันไปเกี่ยวโยงกับหรือไปไปสนับสนุนการก่อความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยหรือไม่นะครับทางทีมข่าวของเราเนี่ยก็เลยไป ขอสัมภาษณ์ทาง ท่านเลขาธิการปปสคุณศิรินยาสิทธิชัยนะก็ปรากฏว่าท่านบอกว่าตอนนี้หลักฐานนะชัดเจนแล้วครับว่า เงินส่วนหนึ่งจากการค้ายาของเครือข่ายเหล่านี้มีการผ่องถ่ายไปสนับสนุนการก่อความไม่สงบของขบวนการ นะด้วยนะทีนี้ก็ยังไม่ไม่ชัดเจนว่ามีการไปสนับสนุนขบวนการโดยตรงหรือว่าให้มาช่วยกันการก่อเหตุเพื่อสร้างความปั่นป่วนเพื่อจะได้ขนยาสะดวกหรือค้า ทำธุรกิจผิดผิดกฎหมายกันอย่างสะดวกนะครับแต่ว่าการยืนยันของคุณศิรินยาหรือซึ่งเป็นเลขาธิการปปสเนี่ยนะครับเป็นการยืนยันชัดๆครั้งแรกนะครับว่า เม็ดเงินจากการค้ายาเนี่ยเกี่ยวข้องกับเหตุรุนแรงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แน่นอนนะครับ
อืม
ก่อนหน้านี้ มีแต่ความสงสัยนะฮะสงสัยแล้วก็มีการไปจับกุมแล้วก็มีการแบบให้ข่าวอย่างไม่ค่อยเป็นทางการนะครับว่ามีความเกี่ยวพันกันมีการเงินเหล่านี้มีการไป ไปสนับสนุนให้ป่วนใต้อะไรแบบนี้
ครับ
แต่มันไม่ชัดเจนถึงขนาดว่าหัวหน้าหน่วยงานที่เกี่ยวกับยาเสพติด ที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไทยเนี่ยพูดเลยนะว่าเกี่ยวข้องนะครับ
อืม
จริงๆที่ผ่านมาเนี่ย ในรอบหลายหลายปีเนี่ยก็มี ข้อสันนิษฐานที่เชื่อว่าเหตุรุนแรงจำนวนหนึ่งนะครับน่าจะมาจากกลุ่มเหล่านี้นะฮะโดยที่เขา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 ก็ตั้งลิสต์ไว้นะครับมีมันมันมีสามพวกก็คือกลุ่ม ค้ายาเสพติดนะฮะที่เรากำลังคุยกันอยู่กับสองคือกลุ่มค้าน้ำมันเถื่อนนะฮะซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการไปจับเสี่ยโจ้อะไรที่เป็นข่าวใหญ่โตมีการ จ่ายสินบนเจ้าหน้าที่รัฐจำนวนมากเนี่ยนะครับตอนนี้เสี่ยโจ้ก็หลบหนีไปนะครับแล้วก็อีกกลุ่มนึงก็คือเรื่อง ค้าของเถื่อน เมื่อเมื่อเร็วๆนี้ก็มีการจับจับบุหรี่เถื่อนล็อตใหญ่มูลค่าเป็นสิบสิบล้านนะครับขนกันเนี่ยนะฮะซึ่งเขาก็เชื่อว่าเม็ดเงินเหล่านี้ อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ไปสนับสนุนการก่อก่อความไม่สงบหรือสร้างสถานการณ์ขึ้นเองเพื่อสร้างความปั่นป่วนในพื้นที่ให้มากๆนะฮะ อย่างคือมันมันก็มีสมมติฐานอย่างเช่นว่าต้องการจะขนยา ผ่านเส้นทางนี้หรือจะขนของเถื่อนผ่านผ่านเส้นทางนี้ก็ไประเบิดเส้นอำเภอหนึ่งเพื่อให้กำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยเทไป
ครับ
ตรงจุดนั้น ไอ้ช่องทางที่จะขนเนี่ยจะได้ย้ายอ่าก็ก็จะได้ขนผ่านด่านสะดวกเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ก็อาจจะไม่เข้มงวดในเส้นทางที่ไม่ได้เกิดเหตุอย่างเงี้ยนะฮะมันมี ข้อสันนิษฐานแบบนี้อยู่ที่ผ่านมาเนี่ยทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าเนี่ยก็มีการตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษขึ้นมานะฮะเขาเรียกว่าชุดปราบปรามภัยแทรกซ้อน คือไอการก่อเหตุที่อาจจะได้รับเงินเงินเงินสนับสนุนหรือเกิดจากกลุ่มที่ค้าของเถื่อนของผิดกฎหมายนะยาเสพติดหรือน้ำมันเถื่อนเนี่ย เขาเรียกว่าภัยแทรกซ้อนไฟใต้นะครับตรงเนี้ยเหมือนกับว่ามีการเร่งก่อเหตุในบางช่วงให้มันรุนแรงขึ้นสร้างสถานการณ์ให้ให้รุนแรงขึ้นเพื่อความสะดวกในการค้าแล้วก็
ครับ อืม
เขาก็สงสัยว่ามีความเชื่อมเชื่อเชื่อมโยงว่ามีการ อาจจะเอาไปสนับสนุนให้กลุ่มที่เขาเคลื่อนไหวแบ่งแยกดินแดนเนี่ยหรืออ้างว่าจะแยกดินแดนเนี่ยร่วมก่อเหตุด้วยนะหลายๆเหตุเหตุการณ์เนี่ยก็มีการไปตรวจสอบ หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ <coughs> เช่นปืนหรืออุปกรณ์ประกอบระเบิดบางบางส่วนเนี่ยมันคล้ายๆกันหรือมีความเชื่อมโยงกันระหว่างเหตุการณ์ที่เป็นเหตุทางความมั่นคงจริงๆ กับเหตุที่ก่อเหตุแล้วอาจจะเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาหรือค้าค้าของเถื่อนเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยก็มีการจับกุมแล้วก็ตั้งด่านจับกุมกันอย่างหนักเลยนะฮะในในภาคใต้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วปัญหายาเสพติดเนี่ยนะครับ เป็นปัญหาใหญ่มากของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะก็คือรู้กันมานานมีโครงการเข้าไปแก้ไขปัญหาเยอะนะฮะหนึ่งในนั้นคือยาลานันบารูหรือเส้นทางสายใหม่นะครับแต่ว่าก็ยัง ยังยังเป็นผลน้อยอยู่นะครับผมเมื่อมีการตั้งคอรอมอส่วนหน้าเมื่อเร็วๆนี้นะฮะที่ท่านพลเอก อุดมเดชศรีตบุตรเป็นประธานเนี่ยนะครับ มีการไปไปประชุมกับผู้นำศาสนาในพื้นที่ สิ่งแรกที่เขาเรียกร้องเนี่ยไม่ใช่เรื่องการแก้แก้ไขปัญหาความความไม่สงบนะครับสิ่งแรกที่เขาเรียกร้องให้ครม.ส่วนหน้าเนี่ยไปบอกรัฐบาลให้ช่วยแก้เร็วๆเนี่ยคือยาเสพติด เพราะว่าตอนนี้ทำลายเยาวชนอย่างมากนะแล้วก็เขาก็เชื่อว่ามีเม็ดเงินไหลเวียน
ครับ อืม
เป็นเงินที่ผิดกฎหมายอยู่ในพื้นที่เนี่ยเยอะมาก อันนี้ครับก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็นโจทย์ใหม่ของของไฟใต้ในพศนี้ เหมือนกันนะฮะว่ามันน่าจะเชื่อมโยงกับสิ่งที่เป็นสิ่งที่ที่ผิดกฎหมายเรื่องยาเสพติดเรื่องเรื่องน้ำมันเถื่อนซึ่งถ้าจัดการตรงตรงนี้ได้เนี่ยก็อาจจะแก้ไขปัญหา ความความขัดแย้งและความรุนแรงในภาคใต้ได้บางส่วนครับ
ครับ
ครับผมวันนี้ที่เอามาฝากกันครับ
วันนี้ขอบคุณคุณปกรณ์มากครับ